สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปนะฮะหารถสวยๆแบบนี้นะฮะให้กับทุกคนได้ชมกันนะฮะ วันนี้นะครับผมมากับ Yaris ปี สิบหก ครับตัว J นะฮะก็ เมื่อวานครับเมื่อวานก่อนที่ผมมารีวิวให้กับเพื่อนนะฮะเพื่อนเอ่อที่ น้องๆที่ว่าทำเต็นท์รถอยู่เหมือนกันครับ คือคันนี้เพิ่งได้มานะเพราะว่ามันมี เอฟ ซี เอ่อท่านหนึ่งเขาบอกว่าเออเต้รีวิวคันนี้ให้ให้ชมหน่อยว่ารถคันนี้พร้อมใช้ไหมสภาพเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้กับทุกคนครับที่ว่าเป็น เอฟ ซี หลายๆคนเอามาให้มาชมกันโอเคครับรถคันนี้ถ้าพูดถึงนะครับถ้าพูดถึง body ของเขาก็คือ body ได้ body เดิมนะครับก็ถือว่าสวยนะฮะ ก็จะมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับรถเพิ่งได้มานะครับยังไม่ได้ล้างฮะยังไม่ได้เข้าอู่สีเอายังไม่ได้เข้าเก็บงานครับมันจะมีตำหนิอยู่ตรงนี้นิดนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ตรงซุ้มล้อขวานะครับมีตำหนินิดหนึ่งนะฮะส่วนยางครับตัวนี้เป็นตัว J นะฮะพูดถึงนะฮะเป็นตัว J ล้อกระทะนะครับก็ถือว่าสภาพยางก็ถือว่าโอเคพร้อมพร้อมใช้นะคือไม่ต้องไปเก็บงานอะไรนะฮะอ่ามาดูฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะฮะสีสันถือว่าโอเคนะครับไม่ต้องไปเก็บงานอะไรนะฮะถือว่าสวยนะอ่ามาดูข้างหลังครับผมมาดูข้างหลังนะฮะ ข้างหลังอ่าถือว่าสภาพสมบูรณ์นะฮะไม่ต้องเก็บงานอ่ามาดูฝั่งนี้เลยครับ อ่ามาดูฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ต้องเก็บงานหลังคานะฮะ อ่าเดี๋ยวผมไปดูสภาพ สภาพเอ่อห้องเครื่องนะฮะรถคันนี้หน้าเดิมไหมหลังเดิมไหมเดี๋ยวผมจะทำเอ่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นจุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะว่ารถคันนี้เดิมจริงป่ะครับ รถคันไหนเดิมก็บอกว่าเดิมนะฮะคันไหนไม่เดิมก็บอกไม่เดิมนะครับเพราะว่า เอ่อค้าขายชัดเจนนะครับ อ่า รถทุกคันฮะรถทุกคันรับผิดชอบในการโอนทุกกรณีในกรณีที่โอนไม่ได้นะคืนรถคืนเงินเต็มจำนวนครับอ่า ในก็เอ่อตรงนี้นะเห็นไหมครับนี่ คือใครที่ว่า กลัวรถยนต์มือสองนะครับ ใครที่กลัวรถยนต์มือสองว่าซื้อรถมือสองกลัวยำมากลัวเจอรถซากรถสวมมานะฮะผมอยากถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองที่กำลังจะหัดทำรถนะครับหรือว่าใครที่เป็นลูกค้ากำลังที่จะซื้อรถยนต์มือสองให้กับตัวเองให้ของขวัญปีใหม่นะฮะผมอยากให้มาดูพร้อมๆกันนะฮะ เอ่อว่ารถรถจริงๆรถรถมือสองไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะอ่ะอยากดูตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับฝากระโปรงเดิมนะครับเห็นไหมฮะจะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะฮะแล้วจิกตรงนี้ไปเลยฮะจิกฝากระโปรงไปเลยนะครับเห็นไหมครับ จิกฝากระโปรงเอาเล็บจิกไปเลยมันจะนิ่มๆนะครับคือคือซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคน standard ของโรงงานเลยนะครับ แล้วจุดที่สำคัญนะดูเนี่ยฮะดูฝากระโปรงนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่เคยขยับนะฮะอ่าเห็นไหมครับดูง่ายๆเลยฮะน็อตไม่เคยขยับนะฮะแล้วมาดูตรงคานครับเห็นคานไหมเห็นแก้มไหมครับแก้มตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับแก้มก็ไม่เคยขยับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยเขี่ยสีมาก่อนนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยคานไหมฮะคานเดิมหมดเลยนะครับเห็นไหมแล้วก็สังเกตตรงซุ้มเนี่ยซุ้มล้อเห็นไหม เห็นไหมครับซุ้มล้อจะมีเม็ดอาร์ตอยู่นะครับถ้าเกิดรถอุบัติเหตุมาหรือชนมาเนี่ยตรงนี้จะหายไปเลยฮะอย่างที่ผมทำคลิปครั้งครั้งที่แล้วไปนะครับอ่ะมาดูฝั่งขวาเลยครับมาดูฝั่งขวาเหมือนกันฮะ สติ๊กเกอร์ตัวนี้ยังอยู่นะฮะสติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่นะฮะยังไม่มีการเก็บสีนะเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวนี้ฮะคานฮะคานตัวนี้เห็นไหมครับตัว อาร์ ยังอยู่ฮะตัว อาร์ ยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับอ่าตรงคานตรงนี้เหมือนกันครับคานตัวนี้ฮะดูไม่ยากครับคานเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับหม้อน้ำ คือสีแต้มโรงงานยังอยู่นะครับแบตเตอรี่ยังพอใช้ได้นะครับถือว่าโอเคเลยนะอ่ามาดูตรงนี้ฮะมาดูตรงนี้ต่อเลยครับนี่ รถทุกคันครับรายงานชัดเจนครับอ่า รถทุกคันนะครับถ้าเกิดว่า เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เดิมสนิทเลยนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบฮะ จริงๆรถมือสองอย่างที่ผมบอกไม่น่ากลัวอย่างที่ถ้าถ้าเกิดเราดูรถเป็นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราดูรถเป็นอ่ะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับ จริงๆรถมือสองน่ะเหมือนเราได้สภาพป้ายแดงเลยนะ บางบางบางคันนะฮะผมจะบอกให้นะบางคันคือเราได้รถมาสภาพป้ายแดงเลยคือเปิดมาเนี่ยคือกลิ่นกลิ่นกลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยนะครับอ่าประตูฝั่งนี้นะฮะ อ่าประตูฝั่งนี้ฮะ ประตูเดิมนะครับประตูเดิมนะครับประตูเดิมดูตรงไหนฮะดูไม่ยากเลยครับจิกตรงไปฮะจิกไป มันจะนิ่มๆนะเห็นไหมครับกาวมันจะนิ่มๆอยู่นะฮะเห็นไหมครับอ่ามันจะนิ่มๆอยู่ถ้าเกิดว่านิ่มๆถ้าเกิดแข็งๆอ่ะถือว่าเขาหยอดกาวมาใหม่นะครับ อ่า มาดูฝั่งนี้เลยครับ อ่ามาดูคานฝั่งนี้โอ้ยมาดูไอ้ตรงนี้ฮะดูเม็ดอาร์ตตรงนี้ฮะข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ คือเดิมหมดเลยเห็นไหมฮะ เดิมหมดเลยฮะ อ่าถ้าเกิดไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดไม่แน่ใจดึงมาให้สุดเลยครับ ดึงดูเลยฮะ คืออาร์ตยังอยู่ครบนะครับเห็นไหมครับ น่า ถือว่าเดิมนะครับ รถคันนี้ผมมาเช็คล่วงหน้าไปแล้วนะฮะแต่ว่า เอาความชัดเจนให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ว่าติดตามอยู่ก็ อยากให้เอ่อเห็นด้วยกันนะครับ ว่ารถคันนี้ เดิมไหมนะฮะ อ่า มาดูประตูฝั่งนี้เลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยประตูฝั่งนี้เหมือนกันฮะเห็นไหมฮะจิกไปเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยประตูฝั่งนี้เดิมนะครับเห็นไหมฮะเดิมนะฮะอ่าตัวสติ๊กเกอร์ตรงนี้สำหรับเด็กนะฮะยังอยู่ฮะตัวล็อกนะฮะสำหรับเด็กนะครับ ยังอยู่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับก็คือเอ่อ จริงๆแล้วนะฮะทำไมถึงเรียกว่าตัว J ฮะ มันจะเป็นกระจกมือหมุนตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย อืมราคาก็คือค่อนข้างจะแบบ เอ่อพอจับต้องได้นะครับแต่ว่า body เดียวกันนะฮะ อ่ามาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้ข้างหลังเห็นไหมครับข้างหลังนะฮะเห็นไหมครับ ดูไม่ยากเลยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยรถ มาซื้อรถตามเต็นท์แล้วโดนย้อมแมวหรือเปล่าเอ้ยโดนเขาเก็บสีมาเขาชนอุบัติเหตุหนัก เอ่อน่ากลัวอย่างที่คิดป่ะไม่น่ากลัวนะครับเห็นไหมครับ น็อตไม่ขยับนะเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ ฝากระโปรงจิกไปเลยฮะเห็นไหมฮะนิ่มครับ ฝากระโปรงเดิมเห็นเม็ดอาร์ตไหมสังเกตไหมเห็นไหม เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบเห็นไหมครับ นี่ไงฮะอ่าแล้วมาดูตรงเอ่อเนี่ยฮะเห็นเห็นไหม อ่าร่องฝั่งฝาเห็นไหมเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบ อ่าอันนี้โช้คเดิมนะฮะเห็นไหมครับ เออยังเดิมอยู่แล้วแต่ว่ามีฝุ่นนิดหนึ่งเพราะว่ารถเพิ่งได้มานะครับ เนี่ยฝั่งนี้เหมือนกันครับเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เดิมหมดเลยเห็นไหมฮะเดิมหมดเลยเห็นไหมครับ เดิมสนิทเลยอ่ะฮะ ถือว่าอ่ะมาดูตรงนี้ฮะมาดูตรงนี้ต่อครับ ซื้อรถสำคัญฮะตรงที่ว่าอะไรป่ะผมจะบอกให้ตรงที่ว่าเอ่อเวลาเราซื้อรถยนต์มือสองเนี่ย คือสังเกตนะครับว่าบางทีเนี่ยรถอ่ะมันโดนมันโดนข้างหน้าไอ้มันมันไม่ได้โดนข้างบนนะ แต่รถมันมันเกิดอุบัติเหตุคือบางครั้งอ่ะรถมันช้อนล่างเห็นไหมครับสังเกตไหมครับเคยซื้อรถเราเคยโดนอย่างนี้ไหมครับคือรถข้างบนเดิมแต่ว่าข้างข้างล่างเนี่ยนึกภาพออกไหมครับข้างล่างอะโดนชนตูดมันช้อนล่างมา ถ้าเกิดรถโดนช้อนล่างมานะฮะสังเกตตรงไหนครับมาดูตรงนี้เลยครับนี่มาดูตรงนี้เลยฮะ มาดูตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ อ่ากุญแจอยู่ครบฮะ แม่แรงยังไม่เห็นนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่สังเกตเลยฮะนี่นี่กาวเดิมนะกาวเดิมของโรงงานนะฮะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ตรงข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยสังเกตเลยถ้าถ้าเกิดรถรถรถชนตูดมาเนี่ย ตรงเนี้ยจะต้องมีการแก้งานมานะครับอ่าเปิดดูได้เลยครับเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมฮะ กาวเดิมนะเออเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ถือว่าข้างหลังเดิมนะครับ สบายใจได้ครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวราคาผมจะมาสรุปให้อีกทีนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายครับผมครับ อ่ามาดูฝั่งซ้ายนะครับว่าเดิมไม่เดิมครับจริงๆรถอะ เวลาเราซื้อรถยนต์มือสองอะก็คือคุณดูคือคุณตีครึ่งเลย คุณตีครึ่งเลยว่าฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เหมือนกันไหมถ้าเกิดฝั่งนี้เหมือนกันแสดงว่ารถเดิมนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยดึงดูเลยครับดูเลยฮะ ถ้ามีการเชื่อมการตัดต่อเนี่ยตรงเนี้ยครับมันสังเกตได้เลยว่ารถคันนี้โดนตัดหัวตัดต่อมานะครับ มันจะมีนะครับมันมีตรงที่ว่าบางคนซื้อรถยนต์มือสองฮะ ซื้อสภาพแบบว่าข้างนอกสวยกิ๊บอะฮะแต่ว่าที่ไหนได้รถรถคันรถรถโดนตัดต่อมานะฮะมันจะมีเห็นไหมเห็นเห็นที่คนที่ขายอะไรเชียงกงไหม มันจะมีตัดต่อซื้อหัว ซื้อท้ายมาเพื่อที่มาซ่อม รถที่เสียไปนะฮะอ่าตัวนี้เดิมนะครับคันนี้เดิมนะฮะ อ่ามาดูฝั่งนี้เลยครับ อ่ามาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้อ่ะ เอาเห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็คือเดิมนะ เดิมนะฮะเห็นไหมครับเดิมนะ ทุกชิ้นส่วนนะฮะคือเดิมหมดเลยนะครับ เอามาดูประตูฝั่งนี้นะฮะ เนี่ยประตูฝั่งนี้เห็นไหมฮะ อ่าประตูฝั่งนี้เดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในต่อเลยนะฮะว่าภายในตัวนี้นะครับเป็นตัวจริงๆแล้วเป็นตัว J ครับเป็น ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้าสองสีแต่ว่าตัวนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงมานะครับเจ้าของเดิมนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเบาะเป็นเอ่อ พูดถึงเป็นเป็นหนังนะครับเป็นหนังนะฮะพูดถึงว่าสวยก็สวยนะครับ คือเปลี่ยนไปแล้วก็สวยคอนโซลหน้าคอนโซลหน้านะครับวิทยุนะเป็นเอ่อเป็นระบบซีดีนะครับก็ถือว่าสวยนะฮะ เอ่อภายในสีดำนะครับ ถือว่ารถคันนี้ถือว่าไม่ช้ำมากนะครับพูดง่ายๆไม่ช้ำเลยสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าดูข้างหลังนะฮะเห็นไหมฮะ ข้างหลังก็ถือว่าทำมาสวยนะ อันนี้คือทำมาใหม่นะครับอืม คือทำมาใหม่นะฮะก็คือว่าสวยกิฟเลยอะ จริงๆแล้วเอ่อตอนแรกคือเป็นเบาะผ้านะเดี๋ยวไปดูไมค์ดีกว่า อ่ามาดูตรงนี้แหละมาดูไมค์เลยครับ พูดถึงนะฮะพูดถึงคันนี้นะฮะ ตัว J แต่ว่าพูดถึงเขามีแอร์แบ็กให้แอร์แบ็กให้นะเนี่ยพูดถึงมีแอร์แบ็กให้นะแอร์แบ็กสองลูกเลยเนี่ยตัวเนี้ย ฝั่งฝั่งซ้ายขวามีแอร์แบ็กด้วยนะฮะ อ่าไมค์ตัวนี้นะฮะไมค์ตัวนี้วิ่งโหวิ่งน้อยมากเลยครับ ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่หกหมื่นเก้าเอง ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่หกหมื่นเก้า เก้าพันเก้าร้อยหกสิบหกสิบห้านะ ถือว่าวิ่งน้อยนะรถแบบ แต่ว่ารถมันมันได้ปีครับปีมันอ่อนนะครับปีสิบหกนะครับนะฮะ อ่าแต่เป็นเป็นตัว J นิดหนึ่ง เดี๋ยวไปลองดูเครื่องดีกว่าเออยังไม่ได้ดูเครื่องเลย ไปลองดูสภาพเครื่องก่อน อ่า พูดถึงนะครับพูดถึงห้องเครื่องนะครับไปล้างเข้าคาแคร์สักนิดหนึ่งก็ถือว่าสวยละห้องเครื่องถือว่าไม่ช้ำแล้วก็สภาพเครื่องนะฮะสภาพเครื่องก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะสภาพเครื่องเสียงยังนิ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวขอลองขับดูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวไปลองขับดูหน่อยไป โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คตรวจสอบเกียร์ให้ดูนะฮะว่าเกียร์ตัวนี้นะฮะสสภาพเป็นไงบ้างฮะเกียร์ตัวนี้สมบูรณ์ไหมฮะแต่ว่าผมพูดถึงนะฮะรถถ้าเกิดว่ารถปีใหม่ๆนะครับ ผมผม confirm เลยว่าส่วนน้อยฮะที่ว่าจะดวงซวยที่สุดคือเจอเกียร์พังนะส่วนน้อยมากครับนอกจากว่าถ้าเกิดว่ารถเอ่อไม่ได้จมน้ำหรือว่าไม่ได้แช่น้ำมาเนี่ยส่วนมากเกียร์จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ตัวนี้รถรถบ้านนะฮะสภาพแบบป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมาเช็คเกียร์ให้นะฮะเพื่อความสบายใจนะฮะพูดถึง คือตอนนี้ผมเหยียบเบรกอยู่นะฮะก็คือสภาพเกียร์ตอนนี้คือตัว R ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ ไม่มีกระตุกนะ อ่า เห็นไหมตัวดีครับตัวดีไม่มีกระตุกนะฮะก็ถือว่าโอเคสภาพพร้อมใช้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนี่ฮะดูลองดูช่วงล่างว่าช่วงล่างมีเก็บงานหรือเปล่านะฮะจะได้รู้ว่าจะได้สรุปราคาไปเลยนะว่าช่วงล่างมีเก็บงานไหมจะได้สรุปราคาคือตอนนี้มันมีเก็บงานอยู่ชิ้นหนึ่ง ตรงแก้มฝั่งฝั่งฝั่งขวานะฮะมีเก็บงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะนอกนั้นก็คือ perfect หมดเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูช่วงล่างอีกทีหนึ่งว่าเก็บงานกี่ชิ้นครับโอเคปะ โอเคครับผมครับก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะเพราะว่าเอ่อวันนี้ผมจะไปลองเส้นสุขุมวิทหน่อย ลองดูช่วงล่างครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลองนิดหน่อยเราจะไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าระบบช่วงล่างมันดีหรือไม่ดีนะฮะโอเคปะ พูดถึงระบบแอร์นะฮะระบบแอร์ตัวนี้นะฮะคือพูดถึงว่าค่อนข้างจะเย็นนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ ลืมบอกภาษีไปว่าภาษีตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะฮะ เอ่อหกสี่นะฮะ ใกล้หมดยัง ใกล้หมดแล้วเนาะ อ่าโอเคครับผมครับ เดี๋ยวมา ทดสอบ เอ่อแรงอัตราเร่งของรถคันนี้นะฮะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับเห็นไหมครับ พูดถึงช่วงล่างตัวนี้นะฮะพูดถึงนะครับช่วงล่างโอเคนะ ไม่มีปัญหาอะไรแรงแรงอัดของเครื่องนะครับ อัตราเร่งของเขาก็ถือว่ายังพูดถือว่ายังโอเคอยู่ฮะแรง speed นะ เออเมื่อวานเมื่อวานที่ผมขับรถเออคุณตานะผมถือว่า มันเป็นอะไรที่มันมันเหมือนมันมี feeling อะไรอีกอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าพอเราเรามาขับรถคันใหม่ๆอย่างเงี้ย ความนิ่ม แอร์เย็นนะฮะมันมันผิดกับไอ้รถคุณตาแต่ว่ารถคุณตาที่ผมรีวิวให้ให้ชมเมื่อวานน่ะ มันเป็นรถอนุรักษ์ครับมันเป็นรถที่เอ่ออายุเกือบสี่สิบปีถือว่า ก็เยอะนะแต่ถามว่า คนยังใช้อยู่คนยังชอบบางคนก็ชอบอนุรักษ์ของเก่านะ แต่ตอนนี้ฮะตัวนี้ฮะไม่ต้องกลัวเลยฮะว่าจะต้องซ่อมนะแต่เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวนะกดตัวไหน แหมกดไม่เป็นด้วย ผมว่าเครื่องเสียงเนี่ย น่าจะติดมาใหม่ป่ะเดี๋ยวนะ ทำไมมันกดไม่ติดเลย อ่ะไม่เป็นไร เครื่องเสียงตัวนี้ถือว่า อาจจะยังไม่ไม่ได้ต่อนะฮะนะฮะก็ถือว่า <laughs> เอาไปทำเอาเองนะครับ ก็ตัวนี้นะพูดถึงนะฮะราคาตัวนี้นะฮะ ตัวให้ผมสรุปราคาเลยไหมเดี๋ยวผมสรุปราคาให้บนรถเลยดีกว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าสวยๆกิ๊บๆนะฮะล้างขายนะครับจอดอยู่หน้าเต็นท์น่ะปกติตัวนี้เขาขายอยู่ประมาณประมาณเท่าไหร่ป่ะประมาณอยู่สามสิบห้าเพราะว่ามันได้ปีปีปีสองพันสิบหกนะฮะตัว J แต่ว่าถ้าเกิดตัว J กับตัว E ตัวเอ่อตัว G มันต่างกันตรงไหนฮะมันต่างกันที่ว่ายอดจัดไฟแนนซ์มันยังไม่ได้นะครับถ้าตัว J คือมัน low สุดก็คืออาจจะราคาอาจจะไม่ถึงสามสิบห้านะครับสามห้าเก้าอาจจะไม่ถึงอาจจะลงมาเหลือสามสิบสามนะครับ แต่วันนี้นะผมหั่นเลยครับวันนี้เอ่อผมหั่นให้ราคาที่ค่อนข้างจะถูกเลยครับเอาราคาพ่อค้าไปเลยครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ดีกว่า ว่าตัวนี้ผมขายอยู่เท่าไหร่ ตัวนี้ผมขออยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถยาริสตัวนี้อยู่สภาพใหม่ป้ายแดงอยู่เอาไปขายต่อนะฮะ ผมถือว่ายังมีกำไรอยู่นะฮะ เก็บงานอยู่นิดหน่อย ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันคันต่อไปนะฮะ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ